ลูกเรามินนี่มันขยันจริงๆ ขนาดเรียนออนไลน์ก็ยังตั้งใจเรียนเด ไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันเป็นอะไรครับ มันค้างมันช้าจนผมจะฟังครูไม่รู้เรื่องเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวแม่พาไปซื้อเครื่องใหม่นะ อาร์ตก็ดูแมนเป็นตัวอย่างไว้นะ ไม่ใช่วันๆเล่นแต่เกม แหมทำเหมือนกับแมงตั้งใจเรียนตายล่ะ ทำไมพูดแบบนั้นกับแมงล่ะ ไม่สนใจแล้วเรียนแล้วยังจะพูดอีก ตั้งใจเรียนกันอะไรล่ะแม่ จริงๆ แมงนั่งเล่นเกมทั้งวัน พอแม่กลับมาทำไปเปิดเรียนออนไลน์ แมงนี่ไม่ตั้งใจเรียนนะครับ เรื่องจริงเหรอลูก ไอ้แมงนี่แกกล้าหลอกแม่เหรอ แม่ผิดหวังในตัวแก เดี๋ยวเทอมหน้าแม่จะส่งแกไปอยู่โรงเรียนประจำ แม่ไม่อยากจะเห็นหน้าแกแล้ว หนูขอโทษนะแม่ ไม่คิดว่าแม่จะโกรธขนาดนั้น งั้นแกไปบอกความจริงกับแม่เลยว่าแกพูดเล่น แต่เราว่าโรงเรียนประจำน่าจะเหมาะกับนายดีนะแมง เหมาะกับเราดีอย่างนั้นเหรอ เราก็ว่าอย่างนั้นแหละอาร์ต เออ ดีดีดี จะได้ไม่มีใครแย่งเราเล่นคอมแล้ว เราอะอาจจะเหมาะกับโรงเรียนประจำ แต่นายอะเหมาะที่จะลงในนอนในโรงมากกว่านะอาร์ต หลับให้สบายนะอาร์ต ไอ้แมง แกเก็บของไปโรงเรียนประจำเลย เดี๋ยวไปตอนนี้เลยจะได้ดับความไม่ดีบ้าง ดูสิครับแม่ ผมกล่อมอาร์ตหลับตลอดเลยครับ เออ จริงด้วย งั้นแม่จะไม่ส่งแกไปอยู่โรงเรียนประจำแล้ว